ลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานในช่วงสงกรานต์นะครับ ผมแนะนำคันนี้ได้เป็น 4 ประตูมาด้วยเห็นไหมสีขาวมุก ฝาแต่งมาเรียบร้อยแล้ว เป็นฝากระโปรงหน้าคาร์บอน Kevlar แบบงาน pure โลโก้อีซูซุสีแดงกระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าใสๆเดิมๆเลยด้านข้างก็จัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นล้อแม็ก i 30 5รูนะ เป็น spacer เรียบร้อย 6 ออก 5 ยางใหม่ๆนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่ประตูมือเปิดโครเมียม ฟิล์มใสเขียวด้วยระบบห้ามเบรกได้มาดิสคู่หน้า ข้างหลังเป็นดำนะครับ แล้วก็ไฟเบรกที่3อยู่ด้านบน ฝาท้ายเป็นคาร์บอน Kevlar เหมือนกัน ลืมบอกคันนี้ปี 2015 เครื่องยนต์ 2005 ด้วยนะครับ หายากมาก ๆ เลย ราคาไม่แพง เดี๋ยวเปิดให้มาที่ภายในคันนี้ใหม่กิ๊ก เลขไมล์110,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ด้านคอนโซลมีบูชหน้าน้ำมันมาให้ 1 ตัวคอนโซลเนียนๆไร้ริ้วรอยแอร์แบ็กได้มาคู่หนึ่งด้วยนะครับ จออัปเกรดเรียบร้อยแล้วเป็น Android สามารถเล่น YouTube Facebook ได้เลยนะครับ เกียร์ manual 5 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลัง เบาะเนียนๆ เป็นผ้าเดิมจากโรงงาน ทรงดีไม่มีฉีก ไม่มีขาดด้านหลังสมบูรณ์สุดๆ พร้อมใช้งาน ส่วนที่ห้องเครื่องนะครับ คันนี้เนียนๆเลยอุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งานเครื่องแห้งๆ ความร้อนน้ำดันหมดห่วงเดินทางไกลสบายๆ ในช่วงสงกรานต์หยุดยาวนี้นะครับ แนะนำเอาไปใช้ผ่อนสบายๆ เพียง 8,500 และจัดราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษให้ไปด้วย 399,000